เกมห้องเรียนของฉัน นักเรียนมาช่วยกันดูนะคะ ว่าภาพที่ขึ้นมาคือห้องอะไร ข้อที่หนึ่ง ห้องเรียน ข้อที่สอง ห้องดนตรี เฉลย ห้องดนตรี ข้อที่หนึ่ง ห้องเรียน ข้อที่สอง ห้องสมุด เฉลย ห้องเรียน ข้อที่หนึ่ง สนามเด็กเล่น ข้อที่สอง สระว่ายน้ำ เฉลย สนามเด็กเล่น ข้อที่หนึ่ง ห้องสมุด ข้อที่สอง ห้องคอมพิวเตอร์ เฉลย ห้องคอมพิวเตอร์ ข้อที่หนึ่ง ห้องสมุด ข้อที่สอง ห้องโยคะ เฉลย ห้องสมุด ข้อที่หนึ่ง ห้องพยาบาล ข้อที่สอง ห้องสมุด เฉลย ห้องพยาบาล เจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะคะ